สวัสดีครับคลิปนี้เราจะไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เกมกำลังดำเนินการอยู่นะครับนั่นก็คือทางอิโกนูนะครับตบลูกนี้มาด้วยความเร็ว104.8กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็ไปเข้าหน้าทางสุภัตตาอย่างจังเลยนะครับตรงนี้ บรรยากาศที่เห็นก็อย่างที่เห็นนะครับสุสทัศตาหงายเลยนะครับนั่นก็เป็นลูกที่แรงมากๆนะครับหลังจากนั้นเจ้าตัวอีโกนูก็เดินมาขอโทษน,นะครับอยู่ในแดนของผู้เล่นไทยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับอีโกนูเป็นผู้เล่นที่เล่นหนักอยู่แล้วนะครับทำให้การเล่นของ ไทยวันนี้ก็ยากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปการเล่นของ uh, ที่ทางสุภัตตาโดนวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไร have to come up with something special to better that yeah oh. and, uh, yeah she's punished she's paid for it Egonu's just said hey and actually and, and fair play to Bala Egonu because that was ripped she's gone over the other side of the net just a short let's make sure there's no damage done there I properly right on the face zero block come on what's going on here you yeah. cannot leave Egonu with no